ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ เป็นเอกฉันท์เลยนะ 3 อดีตแข้งแมนยูแห่ชมดอนนี่ฟานเดอเบกที่สุดของที่สุด โดยกันที่ทางโอเว่นฮาร์กรีฟนะผมแล้วก็ริโอเฟอร์นานแล้วก็พอลสโคต่างก็ยกย่องดอนนี่ฟานเดอเบกมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์กันยกใหญ่กันเลยทีเดียว โดยที่ทางสโคนั้นถึงขั้นมองว่าตำแหน่งที่ทางฟานเดอเบกคนนี้ได้ลงเล่นในวันนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดเลยก็ว่าได้ โดยกันที่ทางโอเว่นฮาร์กรีฟนะผมริโอเฟอร์นานและก็พอลสโคสามอดีตยอดดาวเตะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็ยกย่องดอนนี่ฟานเดอเบกว่าทำผลงานได้โดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นัดที่เขาช่วยให้ปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดคว้าชัยเหนืออิสตันบูลบาซักเซเฮียไป 4-1 เมื่อวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยที่ผ่านมาหลายคนไม่เห็นด้วยกับทางนารุอมนะฮะ ซึ่งทางผู้จัดการทีมแมนยูที่ไม่ค่อยให้โอกาสดอนนี่ฟานเดอเบกได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมากสักเท่าไหร่นัก เพราะเขาคนนี้มองว่าดาวเตะชาวดัตช์คนนี้มีฝีเท้าที่ดีเหมือนที่เคยแสดงให้เห็นตอนอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและน่าจะทำให้เกมรุกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีความสร้างสรรค์มากกว่านี้ได้นะฮะ ซึ่งล่าสุดดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ก็ได้เป็นตัวจริงในเกมกับทางอิสตันบูลในเกมนี้ ซึ่งเขาถูกส่งลงเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับทางเฟร็ดและผลงานของเขาก็ทำให้อย่างน่าประทับใจที่สุดเลยนะฮะ โดยกันที่ฮากริฟได้กล่าวระหว่างทำหน้าที่เป็นกูรูให้กับทาง BT Sport สื่อกีฬาชื่อดังของเมืองผู้ดีมาว่า ผมคิดว่าฟันเดอร์บิกนี้แทบจะเล่นได้เข้าขั้นสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะ เขาเล่นแบบไม่เห็นแก่ตัวเลย เขาเข้ากับทีมได้อย่างสบายๆ ผมคิดว่าเขาเนี่ยเล่นได้แบบราบรื่นเป็นอย่างมากเลย กับการเป็นตัวจริง ส่วนเฟรดานนั้นบอกว่าผมพอใจกับเขาเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะจ่ายเงินเพื่อเขาตั้งถึง 40 ล้านปอนด์และคุณก็อยากจะเห็นเขาเนี่ยเป็นมากกว่าเพียงแค่คนที่ลงมาเล่นนิดๆหน่อยๆ ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะคนหนึ่งในทีมชุดนี้ที่มีความสุขเวลาได้เล่นแบบรวดเร็วนะฮะ อย่างการจับบอลแค่ 1 หรือ 2 จังหวะ และเล่นแบบง่ายๆเข้าไว้ เขาเสียสละการเล่นแบบที่ตัวเองถนัดเพื่อช่วยคนอื่นนั้นโชว์ฟอร์มเก่งออกมา ทีมชั้นยอดทุกทีมต่างก็ต้องการนักเตะแบบนี้กันทั้งนั้น เขาเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ทำให้คนอื่นนั้นมีแรงกระตุ้นและทำให้พวกเขาเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ขณะที่ทางสโคนนั้นก็ได้กล่าวมาว่า การเล่นบอลจังหวะเดียวหรือ 2 จังหวะในบางครั้งของช่วงครึ่งแรกนั้นมันยอดเยี่ยมไปอย่างมากเลยนะ เขามีความตื่นตัวต่อสภาพโดยรอบนะฮะที่ดี จนหาเอดิสันคาวานี่เจอ และจ่ายบอลแบบสวยๆให้กับมาคัสแรชฟอร์ดในตำแหน่งของเขาที่เราได้เห็นในค่ำคืนนี้ ถือเป็นตำแหน่งที่เหมาะกับเขามากที่สุดแล้ว ผมคิดว่าเขาเนี่ยไม่ดีพอที่จะเล่นให้กับตำแหน่งแบบมิดฟิลด์ตัวรับได้นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าเขาเนี่ยพร้อมจะพยายามทำอย่างนั้น แต่เขาก็ไม่ได้จะนำเอาคุณภาพด้านเกมรับมาสู่ทีมหรอกนะ สิ่งที่เขาจะนำมาให้กับทีมก็คือ คุณภาพในเกมบุกขึ้นต่างหากล่ะ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงดอนนี่ฟันเดอร์เบคคนนี้นะฮะ ที่ติวเตอร์ commentator ของทางแมนยูของเราในคอมเมนต์เขาไว้ว่าแบบนี้เลยทีเดียว ถือว่างานนี้ไอ้หนูคนนี้อนาคตไกลอย่างแน่นอนต้องรอลุ้นกันในอนาคตของเขา เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บรูโน่อีกแล้วเหรอเนี่ย ตัดเกรดแข้งแมนยูเกมถล่มอิสตันบูลทะลักไส้แตกกันเลยทีเดียว โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นล้างแค้นอิสตันบูลบาซักเซเฮียได้สำเร็จนะฮะ หลังเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดถล่มไปด้วยสกอร์ 4-1 ต้องบอกว่าครึ่งแรกนั้นถือว่าเป็นครึ่งที่สุด perfect ของผีแดง หลังทำเกมรุกกันได้อย่างไหลลื่นนะฮะ และก็รัวถึง 3 ประตู แม้ครึ่งหลังเนี่ยจะผ่อนเกมลงไปจนโดนตีไข่แตก แต่ก็ไม่ได้ประตูตอกย้ำชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ มาดูคะแนนลูกทีมของโซชากันแต่ละคนในเกมนี้กันดีกว่านะฮะ ว่าได้คะแนนกันเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มจากคนที่ 1 ก็จะเป็นดาบิด เด เคอาครึ่งแรกแทบไม่มีโอกาสได้โชว์ของเลยนะฮะ แต่ครึ่งหลังเนี่ยงานเริ่มชุก มือเซฟลูกยิงไกลของวิซ่า แต่ลูกที่เสียคงต้องยอมรับว่ายิงฟรีคิกดีจริงได้ไป 6 คะแนน อารอนวิสกาไม่ค่อยขึ้นไปเติมเกมรุกช่วยกับทีมมากสักเท่าไหร่นัก มีบางครั้งที่โดนคู่แข่งเจาะนะฮะ แต่ก็ยังไม่มีจังหวะผิดพลาดที่ชัดเจน ได้ไป 6 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดอเลิฟ โดยการนี้มีจังหวะที่ปล่อยให้แดมบาบ้าได้ผมเลี้ยงในเขตโทษอยู่บ้างนะฮะ แต่โดยรวมแล้วป้องกันเกมรับได้ดี เป็นคนโยนบอลยาวสุดสวย ให้กับทางแรดฟอร์ดหลุดเดียวไปเรียกจุดโทษกันเลยทีเดียว ได้ไป 7 คะแนน ฮาร์รี่แม็กไกวร์มีบล็อกลูกยิงสำคัญของแดมบาบ้าทำให้ทีมนั้นไม่โดนตีไข่แตก ก่อนจะหมดครึ่งแรกไปนะฮะ มีจังหวะได้มงจากลูกเตะมุมแต่ข้ามคานไปหน่อยเดียว ลูกกลางอากาศเก็บเรียบกินหมดเรียบร้อย ได้ไป 6 คะแนน คนต่อมาอเล็กเตลเลส เทคนิคการจ่ายบอลชั้นยอดเยี่ยมเติมเกมรุกอยู่บ่อยครั้ง เปิดเตะมุมได้ตลอด ซึ่งจังหวะเตะมุมของเขาเนี่ยเป็นที่มาของประตูแรกนะฮะ นอกจากนี้ยังเป็นคนครอสบอลจนได้ประตูที่ 2 สร้างโอกาสมากที่สุดในทีมถึง 4 ครั้งกันเลยทีเดียว ได้ไป 7 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นเฟร็ด cover พื้นที่แดนกลางได้ดีนะฮะ ยังขยันเหมือนเดิมแม้ว่าบางครั้งเนี่ยจะเข้าบอลพรวดพลาดซะหน่อย แต่บางครั้งจังหวะขึ้นเกมรุกตัดสินใจผิดพลาดจนทำเสียบอลไปเยอะได้ไป 6 คะแนน ดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปนักเตะที่เล่นง่ายๆนะฮะ แต่คุณภาพเนี่ยมโหฬารเลยทีเดียว จ่ายบอลขึ้นหน้าได้ดี และก็ยังทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี โดยเฉพาะการเปลี่ยนบอลจากเกมรับมาเป็นเกมรุกได้ไป 7 คะแนน มาคัส แรชฟอร์ดโดนจับมาเล่นริมเส้นทางฝั่งขวา แต่ยังสร้างอันตรายให้กับแนวรับคู่แข่ง น่าเสียดายที่ประตูทำชิ่งสุดสวยของเขาโดนจับล้ำหน้าซะก่อนนะฮะ แต่ต่อมาเขาก็เป็นคนเรียกจุดโทษและก็ลุกมาสังหารเอง ได้ไป 7 คะแนน บรูโน่ เฟอร์นันเดสยังคงเป็นหัวใจของทีมเช่นเคย ประตูแรกต้องชมเทคนิคการวางเท้ายิงไกลนะฮะ ส่วนประตูที่ 2 เก็บกินลูกส้มหล่น ขยันลงไปช่วยเกมรับและก็วิ่งพลาดไปทุกที่ สร้างโอกาสยิงถึง 3 ครั้ง ได้ไป 9 คะแนน อองโทนี่มาซิยานออกสตาร์ทตัวจริงตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้าย ซึ่งดูดีกว่าตอนเล่นกองหน้านะฮะเริ่มต้นเกมด้วยการปั่นป่วนแนวรับได้ดี แต่หลังจากนั้นก็หายไปโดยเฉพาะในครึ่งหลังได้ไป 6 คะแนน เอดิสันคาวานี่ขยันวิ่งหาช่องอยู่ตลอดแต่น่าเสียดายหลายจังหวะเพื่อนร่วมทีมนั้นไม่ได้ส่งให้นะฮะมีจังหวะจับบอลแล้วก็ทำชิ่งสวยๆหลายครั้งครึ่งหลังมีโอกาสทองแต่ก็ยิงติดบล็อกเช่นเคยได้ไป 6.5 คะแนน ผู้เล่นสำรองที่ลงสนามนะผมก็จะมีอักเซลโตเซเบ้นะฮะแทนวิกเตอร์ ลินเดอเลิฟกระโดดชักศอกนะผมจะโดนใบเหลืองและดูจะหยุดแนวบาบ้าเนี่ยไม่อยู่หลายครั้งกันเลยทีเดียวได้ไป 5 คะแนน เมสันกรีนวูดแทนบรูโน่เฟอร์นันเดสมีจังหวะได้ทำประตูอยู่หลายครั้งนะฮะแต่ก็ยิงไม่ค่อยดีและก็มงติดบล็อกตลอดช่วงทดเวลาบาดเจ็บมาทำแอสซิสต์ให้กับเจมส์ได้ไป 6 คะแนน แดเนียลเจมส์ลงมาแทนมาครับแรชฟอร์ดคนนี้ก็ไม่ได้อันตรายคู่แข่งมากมายสักเท่าไหร่นักแต่มายิงประตูช่วงทดเวลาบาดเจ็บเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมได้ไป 6 คะแนน บรนดอนมินเรียนแทนอารอนมิสกามีจังหวะได้เติมมาสวยๆหลายครั้งนะฮะแต่ครอสบอลติดบล็อกไปหน่อยหนึ่งได้ไป 6 คะแนน แล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นเนมันยามาติสแทนอองโทนี่มุสยานนะฮะคนนี้ก็มาไม่ได้ทำอะไรมากมายนะผมก็จะหมดเวลาแล้วก็เลยไม่มีคะแนนนะครับ นี่นะก็มีการพูดถึงการตัดเกรดแข้งแมนยูของเรานะฮะ ที่ระเบิดฟอร์มได้อย่างสวยหรูนะฮะพาชัยชนะมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันอีกครั้งและส่งความสุขไปให้กับทางแฟนๆของแมนยูทุกๆคนนะครับได้ร่วมเสพกันในนัดเมื่อคืนนี้สุดยอดจริงๆนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โซชาชมฟานเดอเบคคาวานี่เริ่มปรับตัวได้แล้วนะ โดยงานนี้นะผมทางโอเล่กันโซชานะผมนายใหญ่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกนิ้วชมดอนนี่ฟานเดอเบคกับทางเอดิสันคาวานี่ว่ากำลังปรับตัวเข้ากับแนวทางที่ตนต้องการได้พร้อมระบุไม่มีปัญหาที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสเลือกให้มาคัสแรชฟอร์ดได้ยิงลูกจุดโทษในเกมนี้ โดยกันที่ผมทางโอเล่กันโซชานะฮะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกล่าวชมดอนนี่ฟานเดอเบคและก็เอดิสันคาวานี่สองแข้งหน้าใหม่ของทีมว่ากำลังปรับตัวเข้ากับแนวทางที่ตนต้องการได้แล้วหลังจากทั้งคู่นั้นเพิ่งจะเป็นตัวจริงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นัดที่ปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะอิสตันบูลบาซักเซเฮียไป 4-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยกันนี้นะผมที่ผ่านมาฟันเดอร์เบคคนนี้กับทางคาวานี่นั้นไม่ค่อยได้ลงมาเล่นมากสักเท่าไหร่นักทั้งที่นักเตะหลายคนตำแหน่งเดียวกันกับพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีผลงานมากมายนะฮะแต่ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้อยู่ในสนามจนจบเกมและทำผลงานได้ดีพอสมควรพร้อมกับช่วยให้แมนยูนั้นเก็บเพิ่มเป็น9คะแนนจากการลงเล่นทั้งหมด4นัด โดยทางกุนซือชาวนอร์เวย์ได้เผยมาว่าทั้งคู่นั้นกำลังค่อยๆคุ้นเคยนะฮะกับแนวทางที่เรานั้นอยากจะให้พวกเขาเป็นซึ่งดอนนี่เนี่ยสามารถเล่นในหลายตำแหน่งและเอดิสันคาวานี่พ่อหนุ่มคาวบอยของเรานะฮะก็เป็นกองหน้าแบบหมายเลข9สไตล์ดั้งเดิมที่เก่งเป็นอย่างมากเลยนะเราไม่มีนักเตะแบบนี้มานานแล้วผมยังพอใจกับฟอร์มการเล่นของอองโทนี่มัสยานอยู่ที่ต้องไปยืนตรงริมเส้นทางฝั่งซ้ายอีกต่างหาก โดยในครึ่งแรกนะผมสัมผัสได้เลยว่าเราเล่นกันแบบมีความมุ่งมั่นทันทีพวกเขาอยากจะเล่นกันมากที่สุดเลยและพวกเขาก็เพลิดเพลินกับมันเป็นอย่างมากเลยนะมันเป็นค่ำคืนของเกมแชมเปี้ยนลีกที่โอลด์แทฟฟอร์ดจริงๆดังนั้นคุณก็ย่อมต้องคาดหวังกับพวกเขาว่าจะเพลิดเพลินกับมันอยู่แล้วเราทำประตูที่สวยๆได้หลายครั้งซึ่งมันก็ทำให้ผมนั้นพอใจเป็นอย่างมากเลยตอนนี้เราต้องการอีกหนึ่งแต้มสำคัญสำหรับการเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายแต่แน่นอนว่าเราอยากจะเป็นผู้นำจ่าฝูงของกลุ่มด้วยถึงกระนั้นเราก็ต้องค่อยๆดูกันไปแบบนัดต่อนัดเช่นกันครับ โดยกันที่ทางโซชาเสริมมาว่าตนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเปิดทางให้ทางมาคัส แรชฟอร์ดเป็นคนยิงจุดโทษในเกมนี้ซึ่งมาคัสเป็นคนยิงจุดโทษได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะฮะและก็บรูโน่นั้นก็มีความเชื่อมั่นสูงสุดๆเลยถ้าเกิดว่าบรูโน่อยากจะให้มาคัสเป็นคนยิงแล้วล่ะก็ทำไมมันถึงจะทำไม่ได้กันล่ะอองโทนี่มาซิยานคนนี้ก็เคยยิงในเกมกับทางไลป์ซิกมาแล้วทำไมเราถึงต้องควรจะแบ่งกันยิงล่ะครับงานนี้นะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงโซชาที่ชมฟานเดอร์เบกแล้วก็คาวานี่คนนี้ที่เริ่มนะผมปรับตัวเข้ากับทางระบบการเล่นของแมนยูของเราได้แล้วไม่แน่ว่าครั้งหน้านะผมเราอาจจะได้เห็น2คนนี้ช่วยกันถลุงประตูทำให้กับทางแฟนแมนยูมีความสุขก็เป็นได้ในอนาคตก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ